ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์เจ็ด กับ ไอ ดี หัวกิล FrenZy นะครับ ก็เป็นไงบ้างทุกคนหลังจากที่ไปลอยกระทงกันมา วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์เจ็ด ตอนนี้ก็เวล เก้าสิบ เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ดูเวลแล้วนี่มาที่อันดับพลัง เจ็ดสิบสาม คือที่ผมหายไปคือผมไปดามพลังมานะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระปั๊บพวกอะไรนิดๆหน่อยๆ กลยุทธ์ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้กิวก็อยู่ทศสามโดนแซงเป็นที่เรียบร้อย ก็อัศวินรัตติการกิวผมเขาก็เลยแบบออกกันเพราะว่าดูตอนนี้ก็โอ้ตอนเช้าคือไม่ค่อยมีคน on เท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะ on กันช่วงมืดๆค่ำๆเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันเขาน่าจะไม่ว่างแล้วมั้งแต่ว่าผมไม่ว่างแล้วคนหนึ่งมันจะว่างบางวันอะตอนเช้าก็ส่วนใหญ่ก็จะว่างกันกลางคืนเขาก็เลยแบบน่าจะขี้เกียจรอมั้งส่วนใหญ่วัยรุ่นใจร้อนอะก็จะออกจากกิลเราไปหมดแล้วก็จะเหลือแค่อัศวินรัตติการมาครับต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าตอนนี้ step ต่อไปที่ผมวางแผนไม่คือปลุกตื่นเจ้าน่านฟ้าก็ตอนนี้กระเป๋าผมก็จะมีอันนี้นะหินปีศาจหนึ่งลูกแล้วก็เขาเรียกว่าหินใช่ไหมหินพัฒนาปีศาจหนึ่งลูกแล้วก็จะเป็นทางด้านกล่องเลือกหินพัฒนาสองก็จะขาดอีกกล่องนึงก็จะสามารถปลุกตื่นเจ้านกไฟฟีนิกซ์แมนได้ตอนนี้ตัวแดงผมก็มีอยู่แปดสิบห้าผมว่าไม่น่าไกลเกินฝันแล้วก็อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะก็จะเป็นอยู่ไหนว่ากล่องอันนี้ในจดหมายก็เหลืออีกสามก็บวกอีกสิบห้าโอเคก็คือผมไม่สนใจฝั่งนี้เลยนะที่ผมสนใจคือนี่หินพัฒนาถ้าผมได้กล่องอันนี้มาคือเฉิดฉายบอกเลยคนในกิวผมแบบจะภูมิใจในตัวผมที่ผมแบบดองมาตั้งนานโอ้โหสุดจัดบอกเลยไอดีนี้โคตรดองอ่ะนี่ก็จะเป็นราชาทะเลลึกตอนนี้ครับบัฟสีทองก็มีสองตอนนี้ผมว่าจะทำของแดงชิ้นแรกก็จะเป็นทางด้านโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็กดไปเลยนี่โอเคก็อัพไปเลยเอ้าคือคือมันอันนี้ใหม่เหรอเป็นศูนย์ใหม่เหรอตอนแรกผมนึกว่าอันนี้เลยนะอัพเก้าสิบคือมันเก้าสิบอันนี้มันมันรีกลับมาเป็นศูนย์เลยว่ะตอนนี้ยุงผมผมผมไม่ชนะนะคืออาทิตย์ที่แล้วผมชนะด้วงไปไงผมก็เลยทำอุปกรณ์แดงได้แต่ว่าเอ่อยุงมันแข็งเกินว่ะน้องชายพี่มันมันสู้ไม่ได้อะมันสู้บ่ได้ว่ะก็ดูกดข้ามไปเลยคือมันสู้ไม่ได้จริงนะยุงโหดจัด ทีมแรกคือไหว แต่ว่าสองคือ ไม่ไหว น่าจะรอด้วงกับ เอ้ย ไม่ น่าจะรอฟินิกซ์ เอ เอส อาร์ บวกกับ ประกายแสงเดือนหน้าก็น่าจะ ตีผ่านทุกด่าน แหละมั้ง มีบังด้วยนะ ตอนนี้ก็โอเคแพ้นี่เป็นไง เรียบร้อย อันนี้ผมก็จะประมาณนี้แหละ หลังจากที่ผมให้ดูทางด้านของอุปกรณ์สีแดงที่ผมทำไปแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทางด้านแผนที่ผมวางไว้ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดู สิ้นเดือนนี้ก็ผมตั้งใจไว้ว่าจะทำเจ้า Phoenix Man เอ เอส อาร์ บวกให้ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ทีม เอ เอส อาร์ บวกก็จะเป็นเจ้าราชาทะเลลึก Phoenix Man แล้วก็กระบองเหล็ก แต่ Phoenix Man ไม่รู้ว่าจะได้สิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้า เพราะว่าตอนนี้คือผมไม่แน่ใจว่าจะเก็บทัน สองร้อยยี่สิบ หรือเปล่า ถ้าทันผมก็ว่าจะเอาเดือนนี้ ถ้าไม่ทันก็น่าจะสุ่มหา เดือนหน้าก็รอลุ้นรอชมกัน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากที่ดูแผน เอ เอส อาร์ บวกตัวต่อไปของผมแล้วก็มาดูตัว ยู อาร์ ดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าแฟลชประกายแสงที่จะเข้าทันวาเดือนหน้าก็จะเป็นตัว ยู อาร์ ตัวแรก ตัวหลังจากนั้นก็จะเป็นเจ้าตัวยุงใช่ไหมยุงแล้วก็จะเป็นต้อก็จะเป็นเจ้าจักรพรรดิเด็กที่เป็นตัวคอ ยู อาร์ ก็จะเอาสองตัวนี้แหละแน่ๆ แต่ว่ามันจะเหลืออีกที่หนึ่งไง ตอนแรกคือผมกะจะเอาด้วงเว้ยรูปด้วงมันคือมันหลุด skill มาแล้วไง แต่แม่งเอาราชาทะเลลึกมา จี เอ็ม แม่งไอ้เหี้ยทำแผนผมเป๋เว้ยทำผมเคว้งคว้างไปหลายวันเลยอะโอ้โหแบบผมเคว้งเลยอะมันเอาราชาทะเลลึกมาเซ็งจัดตอนแรกเว้ยแผนในหัวผมคือนี่ มันจะมีตัว เอ เอส อาร์ สามตัว ยู อาร์ สามตัว ตัว ยู อาร์ ก็จะเป็นเด็กแฟลตแล้วก็ด้วง แต่ว่ามันดันเหลี่ยมเอาราชาทะเลลึกมา แต่ว่ามาดูกันว่ามันจะเอาด้วงหรือราชาทะเลลึกมา อันนี้คือเขาก็ยังไม่น่าชัวร์หรอกมั้ง แต่ว่ามันมี skill หลุดไง ผมเลยแบบเอ้ย ใจผมก็ไปละเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะที่ว่าราชาทะเลลึกจะออกมา แล้วก็ด้วงคือรุ่นหลุดของมันคืออันนี้ใช่ไหมอียิปต์เนาะออกออกแนวอียิปต์หน่อยๆ แต่ว่าของราชาทะเลลึกมันไม่ใช่ไง ราชาทะเลลึกคือมันใส่กำปั้นอะแบบสนับมืออะคือใช่เลยอะกลุ่มดวงดาวคือผมว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ อะที่มันจะเอาราชาทะเลลึกมา เพราะว่าด้วงมันไม่เข้าธีมไง แต่ว่าราชาทะเลลึกมันเข้าธีม เออ ก็จะประมาณนั้น ไหนดูสิ ตอนนี้ผมก็อันดับที่ เจ็ดสิบสาม ในตารางคะแนน คลัง ทุย ตาราง พลัง เออ กว่าจะออกเสียงได้ Battle ก็จะเป็น เจ็ดสิบสาม ของค่าพลังกันนะครับ ก็วันนี้ผมจะลองทลายขีดจำกัดตัวเองว่า ผมจะขึ้นไป เจ็ดสิบ ได้ไหม มาดูกันก่อนอื่นเลย ไปรับอันนี้ก่อน โอเคก็ ชิวๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตัดให้น้อยที่สุดเพื่อแบบทุกคนคือจะได้เห็นว่าเขาดันพลังกันยังไง คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่ผมทำคือมันถูกไหม แต่ว่าก็มาแชร์ให้ทุกคนดูว่ามันถูกหรือเปล่า ก็ถ้าใครบอกมันไม่ถูกอะไรก็เม้นมาบอกมาพูดมาคุยกันได้นะจ๊ะ อันนี้รูปก็จะเป็นรูปรูปสุดท้ายในตารางก็ที่ผมปลดคือ แถวยาวก่อนเลย คือเพราะว่า อันสุดท้ายมันจะบวกอันนี้ไง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ แต่ว่าช่วงแรกๆมันจะบวกแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ แต่ว่าหลังๆคือ สามสิบ อ่ะ คือ สามสิบ กับ สี่สิบห้า คือถือว่าเยอะนะ ก็ตอนนี้ผมก็ยังใช้ของม่วงของฟ้าอยู่เลยอะ ดูแต่ละตัวผมรันทดจ้าบอกเลย ก็ก็มีกระบองเหล็กนี่แหละที่หรูหน่อยก็จะเป็นอาหารให้กับอันนี้ละ ก็เดี๋ยวก็จะให้เจ้าแฟลชประกายแสงละ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัพดาวไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ามันหมดไปอัพพลังกันดีกว่า ตอนนี้ผมก็ให้ดูเฉยๆนะว่าการ์ดก็มีประมาณนี้ ก็ขอสลับนิดสลับหน่อย ยังใช้ของฟ้าของม่วงอยู่เลย ชีวิตผมดูดิท้อจัด ได้เวลาแล้วครับที่ผมจะรีการ์ดให้มันออฟสวยๆสวยๆ อ่า อันแรกก็ เอช พี เลย มันก็ อยากได้โจมตีมากกว่านะน้องชาย แต่มันไม่ออก เอ้ย อันนี้สวยงาม โอ้ย เอช พี อีกแล้วนี่ ยังไงนี่ เดี๋ยวมาลุ้นแถวที่สี่กันว่าจะออกอะไร ออกอะไร เอาไป เรื่อยๆ ยาวๆไปน้องชายพี่ บวกสามพัน โอ้โห เยอะจัด อะไรวะ ไม่เห็น มันบัง เฮ้ย โบนัสต่อสู้ใช่ไหมน่ะ สวยอยู่ เฮ้ย สองแถว คือโบนัส อุ้ย บวกเท่าไหร่วะเมื่อกี้ หมื่นใช่ไหม เยอะจัด โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว โบนัสต่อสู้ สองแถวคือมันดีไหม คือผมก็ไม่อันนี้ไง ไม่รู้ไง ยังไม่รีดีกว่า เดี๋ยวมาอัพอันนี้รอ มาดูกันว่าจะถึง ถึงอันนั้นไหม ท็อปเจ็ดสิบ เราจะทำไรกิจการตัวเองได้หรือเปล่า ก็อัพไปเลย บอกอีก พันเจ็ด เจ็ดร้อยเจ็ด โอ้โห เอ้ย ตอนนี้มีดาว การอัพดาวอยู่สาม ของหมดละ ของอัพหมดละ ของแดง อัพอะไรได้บ้าง อ่า เอ้ย อันนี้ไง กดไปน้องชายพี่ ปึ๊บ นี่ เฮ้ย บอกเยอะจัด เยอะจริง ดาวม่วง เฮ้ย อันนี้อัพไม่ได้แล้ว พลังที่คนอื่นที่ห่างผมไปคือ เขามีของแดงกันใช่ไหม ที่พลังเขาบอกเยอะๆ สุดจ้า โอ้โห ตอนนี้การ์ดก็น่าจะมีอัพได้แค่นี้การ์ด เดี๋ยวขอไปดูที่อื่นก่อน นี่ครับทุกคนผมเจอจุดอัพพลังอีกทีหนึ่งละ นี่ ก็จะเป็นอันนี้เลย ลงยิม อัพไปเลย โอ้โห เกลือแดก ขนาดสุ่มอัพพลังยังเกลือดูบวกทีละพัน เอาจ้าดู พันสี่ อันนี้ก็ไม่บวกก็รีทิ้ง เอ้ย อันทำไมอันนี้สี่ร้อยวะ มันเริ่มน้อยละ อันนี้ก็พันหนึ่ง สองร้อย โอ้ย เอ้ย สี่ร้อย เฮ้ย ขอทีละพันหน่อยพี่ นี่ทีละพันจริง อันนี้แปดร้อย หกร้อย โอ้ย ก็อัพไปครับ ยาวๆ ก็ชิล อันนี้ เรื่อยๆ แต่ว่ามาดูกันว่าตังเราจะหมดก่อนหรือว่าคัมภีร์อันนั้น คัมภีร์สายของเราจะหมดก่อนมาดูกัน ผมว่าตังน่าจะหมดก่อนอะ คัมภีร์ไม่น่าหมด ไปเรื่อยๆครับ ชิลจ้า ท็อปเจ็ดสิบอยู่ไม่ไกลเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ชิล ชิล ชิลจัด นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน ก็ไปอันต่อไป ผมจะไม่ตัดนะ ช็อตนี้ ผมอยากให้ทุกคนดู ตังค์หมด เดี๋ยวขอไปหาตังค์ก่อน อันนี้ก็โฆษณา เอาเพชรนะทุกคน ปกติผมก็เอาเพชรทุกซีซั่นตลอดอยู่ละ นี่ ก็ซื้อเลยตัวม่วง เราเน้นอันนี้ละ ไม่เน้นซื้อทรัพยากรอัพตัว เราเน้นสุ่ม สุ่มเกลือ เผื่อได้ลูกแก้วอะไรบางอย่างมาพัฒนาทีม หวังสูงไปไหม คืออันนี้คือในใจตัวเองนะ บอกตัวเองว่าหวังสูงไปไหม แต่ว่า เอ่อ ความหวังคือหวังแหละ ลึกๆในใจอะ หวังหวังอยู่ละ ฟ้า โอ้เกลือแดก เรียบร้อยครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ อันนี้มันสามารถดูโฆษณาได้ แต่ผมอันนี้ไง เติมดูโฆษณาไปแล้วก็เลยกดแบบชิลๆ ก็ ไปกันต่อครับ ไปอัพพลังในโรงยิม ไปกันวิ่งไปเลยคิง คือผมอยากให้คิงอยู่นะ คิงอยู่อา แต่มันไม่ทันแล้วไง แล้วกดไป อันนี้คือ ผมกดทีละหนึ่งนะ มัน มันคุ้มนะ แต่ว่ามันจะเสียเวลาหน่อย ดูนี่ มันบวกแบบ มันบอกสามารถเราสามารถรีได้อะ แต่ว่าผม ส่วนใหญ่ผมขี้เกียจไง ผมก็จะกดสิบนี่แหละ แต่ว่าขอกดให้มันครบหกสิบเป๊ะก่อน เดี๋ยว จะกดสิบเหมือนเดิมละ กดหนึ่งมัน มันช้าไป ไม่ มัน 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 มันแบบ ไม่ทันใจวัยรุ่นละ เอ้ย นี่ก็ ไปกันต่อครับ กดทีละสิบ เรื่อยๆเรื่อยๆไป แต่ว่า ทำไมมันบวกน้อยยังวะ น้อยจ้า เดี๋ยว ตังจะพอไหมนี่ เหลืองทอง ผมว่าไม่น่าพอป่ะ เฮ้ย ทำไมมันลดเร็วอย่างนี้ นี่เหลืออันสุดท้ายละ เหลือแค่ อ่า สายพลัง ก็ ไปกันต่อครับ เฮ้ย ใกล้หมดละ ตังกู ได้อีกกี่รอบ ลุ้นจัด โอเค หมด เดี๋ยวขอไปฟาร์มตังกัน นี่ก็จะเหลือแค่อันเดียวแบบแม่มันไม่น่าเหลือไว้เลยจริงๆ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เหลืออีกหนึ่ง เหลือคนเดียวที่เราต้องก้าวข้ามมันไป ขอดูแรงบันดาลใจหน่อย เขาคือใคร อ๋อ เขาคือแนะนำตัว โอ้ย อยู่กิวเดียวกันด้วย อยู่กิวเดียวกันซะด้วย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอ ขอไปหาตังค์แป๊บนึง จุดหาตังค์อันแรกของผมก็จะมาในกิวเลยนะครับ ก็จะเป็น กิจกรรมอันนี้คือ เล่นยังไงก็เล่นไปเถอะ แต่ว่าก็ อย่าดูถูกนะว่าแบบ เฮ้ย กิจกรรมกิวโง่ๆมันได้ตังค์น้อยอ่ะ คือมันก็มีค่า เข้าใจไหม เฮ้ย ฟุกเฉย บิน ฟุกจัด <laughs> บินอีกรอบไหม ไม่น่าแล้วมั้ง ฟุกจัดเมื่อกี้ ขนาดแบบยิงมั่วๆนะเนี่ย คืออย่าดูถูกนะว่าแบบ มันได้ตังค์น้อยแล้วแบบไม่ลงไม่เล่นนะเฮ้ย รอบที่สอง เอาจัดเอาจัดไง แล้วผมแม่งสุดเกินว่ะ น่าจะได้แค่นี้แหละ หยุดไหม มันเริ่มช้าลงละ โอ้ย ไม่โดน โอเคครับ หยุด ก็ได้มาเป็น เก้าพัน ก็ไม่แย่ครับ ไม่แย่ อ่า อันนี้ก็เป็นภารกิจไซตามะนะ จุดต่อไป คือตอนนี้ผมมี หกสิบ รอบใช่ไหม เดี๋ยวผมขอตัดไปที่มันเสร็จก่อนแล้วกัน ผมกลัวแบบมันนานเกิน โอเค อันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ นี่ได้มา เยอะจัด ก็ ถ้าใครดวงดีก็จะได้กุญแจมานะ มาเปิดเล่นๆตรง ตรงนี้ ก็ผมก็มีแค่นี้แหละ ดวงผมมันเกลือเกิน ดู อันนั้นก็มีอีกสอง เหลืออีกสอง อันอื่นไม่มี ก็ สวยจัด ดู คือของดีน่าจะเป็นพวกเพชร หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ที่ผมได้มาเยอะสุดคือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้ กี่เพชร มันจะเกลือไหม ก็ น่าจะไม่พ้น ดูทรงละ โอเค ก็ เกลือ คือเป้าหมายวันนี้คือ หาตังค์ไง ไม่ใช่หาเพชร ก็เกลือนิดเกลือหน่อยจะเป็นอะไรไป โอเคครับ ก็จุดนี้ก็มีประมาณนี้ ไปกันต่อครับ ภารกิจเรายังไม่รู้เรื่อง ยังเหลืออีก วิ่งเข้าศูนย์แบบฝึกฝนแบบอย่างไว แล้วก็กดไปครับ อ่า ผมขอแบบภาวนาให้มัน พอ เพราะว่า วันนี้ผม ตันละ ไม่รู้ว่าจะหาตังค์จากไหน โอ้ บวกทีละหนึ่ง มันจะบวกทำไมวะ เฮ้ย ทำไมมันแบบ ไม่บวกทีละพัน ทีละพันนะ น้อยจ้า เหลือนิดเดียว เจ็บปวด โอ้โห ตังค์ไม่พอ เฮ้ย เอาแล้วไง นี่ครับ จุดต่อไปก็ตรงนี้เลย คืออันนี้คือผมไม่ได้มาฟาร์มนะ คือผมกะมากดแบบเอาตังค์อะดู คือมันได้ของแล้วก็มันจะได้เหรียญอะ คือ ผมหวังตรงนี้อะ หวังเหรียญมากกว่า ดู คือกระบองเหล็กคือ ของแถมอะตอนเนี้ย <laughs> หยอกหยอกหยอก คือแบบ มาต่อเลย นี่ กดทีละสิบไปเลย let's go ไปกัน ก็ เรียบร้อย ซื้อได้ไหม ซื้อได้หนึ่งที เอ้ย เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปด้วยดีกว่า ซื้อไปแล้วก็ไปต่อครับ กด ไม่รู้ว่าตอนนี้มันตังพอหรือยัง กดปิดไปก่อนเพื่อความประหยัดไปกันต่อครับ วิ่งเข้าศูนย์ มาฝึกฝนไป มันจะ มันจะพอไหม มันจะพอให้ผมได้หรือยัง กดไป ปุ๊บ อีกที โอ้ย ไม่พอว่ะทุกคน เอาอะไรไง เอาไงต่อ ผมมีจุดหนึ่ง มีจุดหนึ่ง ก็คือ นี่ไง ก็จะเป็นจัดปาร์ตี้นั่นเอง เออ อยู่ใกล้ๆตัวเราเลย ก็จัดมา นี่ ได้ตังค์มาละ แต่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า หรือว่าต้องแบบเข้าไปปาร์ตี้คนอื่นด้วย อันนี้ก็ได้เพชรกับตังค์มา ตอนนี้เพชรไม่สนละ ตอนนี้สนแค่เหรียญทอง มาให้ผมหน่อย โอเค ก็ let's go เปิดไปยาวๆ ผมว่าน่า น่าจะได้แล้วนะ แค่ แค่ห้าพัน เอ้ย อะไรวะ แค่นี้ก็น่าจะได้ละ กดไป เหลือที่สุดท้าย เป้ง นี้ บอกมาสี่ร้อย แต่ว่าจุดสำคัญคือนี่ตรงนี้ บอกไม่โคตรเยอะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแซงหรือยัง มาครับ มาดูกันว่าจะแซงหรือยัง โอ้ย ยังว่ะ เหลือกี่พันวะ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่ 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 น่าจะไม่ถึงหมื่นแล้วมั้ง เอ่อ โอ้ย เยอะว่ะ โอ้ย นาน ยอมแพ้ได้ไหมเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไปหาจุดที่ดันพลังก่อน มาครับ เหมือนผมจะเจอจุดดันพลัง ดู กดปลดไป แล้วก็อัพไป เป้ง นี่ แต่ว่าที่สำคัญไม่ใช่ตรงนี้ แต่ว่าเป็นตรงนี้นี่ กราฟดาวสี่ เป้ง อัพไป แปดพันแปด ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแซงหรือยัง มาดูกัน วิ่งไปเลยคิง ลูกพ่อ เอ้ยผิดที่ นี่ อันดับที่เจ็ดสิบ มาว่ะ เอาจัด ดูครับ เป้าหมายในวันนี้ของผมก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ เฮ้ย ทำไมมีแต่กิวเราหมดเลยวะ แล้วดีมากนี่ มึงใครเนี่ย มึงมาได้ไงเนี่ย โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah โอเคโอเค ปีนี้พวกกูมาแรงต้องขอโทษทีว่า bro พวกมึงแม่งเห็นตอนกูรวยแต่มึงไม่เคยเห็นตอนกู broke feel ตอนนี้แม่งโคตรจะมาพอกูแดกทอมผสมกับโค้กเมียมึงดูทรงแล้วต้องการกูเลยบอกให้เมียมึงนั้นโม